เวอร์ไวเว็บคลิปลอินเอรนดอทคอมเรารวมคลิปดีๆๆมากมายจากทั่วโลกไว้ให้ท่านรับชมกันอย่างต่อเนื่องอย่าลืมแวะเข้าไปรับชมกันนะครับเป็นเพลงที่ย่อยอาหาร นะเรื่องมึงด่าเมียใครเมียผมเองครับไม่เกี่ยวกับเมียใครแน่นะถูกต้องแล้วไปอ่าฮะเมียผมเองไม่เกี่ยวกับเมียใครเอพลงอื่นเพลงอื่นเพลงอื่นเอาเพลงอะไรผมร้องบ้างไปเละคุณร้องบ้างคืดีมากมากเลยเพราะว่าผมไม่ไปออกหลายรายการอาทิเช่นรายการอะไรบ้างล่าสุดนี้เพิ่งไปออกมารายการของคุณวิทวัสขุนทรวิเนธครับผมรายการตีหม้อตีสิบครับ ซีเขาเพิ่งไปออกมานะล่าสุดไม่ได้ดูเล้วเงาเสียงวันในบันคารตอนกลางคืนเนี่ยเงาเสียงก็ต้องเป็นรายการไอ้กิ๊กกระโดใช่ไหมกิ๊กกระดูกิ๊กกระดูนี่แหละครับหอมเพิ่งไปออกมา เพราะว่าอะไรครับเขาเป็นมนุษย์หลายเสียงครับผมเป็นศิลปินที่มีหลายเสียงเสียงศิลปินในประเทศไทยมีกี่เสียงเขาสามารถเรียนแบบได้ทุกเสียงครับผมถ้าบอดพูดง่ายๆว่าก,ก๊อปปี้โชว์นี้ต้องยอมเขาคนเดียว,วคุอเยอะไปจะทูกทำไม่ได้ล้าอาชีพไม่ว่าจะเป็นคุณเบิร์ดธงชัยซาดิสก์นี่เอาแค่พูดก่อนพูดไล้วจะขคนปช่านี่ครับผมดูละครที่เบิร์ดแสดงจ้ะเพิ่งจบไปครับไปช่างหลังละครของพี่เบิร์ดเพิ่งจบไปเรื่องอะไรนะครับ ดูกันนะจ๊ะแม่บ้านน่าจะดูกันนะฮะดูกันไหมจ๊ะเรื่องอะไรครับคู่กรรมที่มันเป่าสายเอาใหม่ก่ันไหมจ๊ะเอาใหม่วันนี้หน่อยสิหลังคาแดงเอาเราคู่กรรมอีกทีท้าเอานี่ต้นกิมมโนนที่เพิ่งจบไปแต่คุณไม่ใช่เราจะต้องเพลงคนอีแฟนแล้วกันนะจ๊ะแต่ว่าศิลปินจะมาหลายคนด้วยกันนะจ๊ะศิลปินมาหลายคนร้องรวมกันไปเลยครับผมเพลงนี้นะจ๊ะกชอน

ยังแป้งวงแคสอยู่เลยไม่ได้คุณต้องทำเสียงพี่เป้าได้ด้วยออ,อะไรแว่รังสรรผลงานโดยกระชอน .com ม